ดรวิเศษ แห่งมหาวิทยาลัยชื่อดัง ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยตึกสูง รถติด และผู้คนเร่งรีบ มีชายคนหนึ่งชื่อ ดรวิเศษ เขาคือคนดังในแวดวงการศึกษา เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง สำเร็จปริญญาเอกจากต่างประเทศ ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นหลายปีซ้อน แต่เบื้องหลังความรู้เหล่านั้น ดรวิเศษกลับมีชื่อเสียงในอีกแง่หนึ่งที่ใครๆก็รู้ คือความหยิ่งยโส และชอบเย้ยหยันคนที่ด้อยกว่า เขาเคยตำหนิแม่บ้านที่ทำความสะอาดผิดพลาดเพียงเล็กๆ น้อยๆ ต่อหน้าคณาจารย์คนอื่นๆ โดยไม่ให้เกียรติเธอเลยแม้แต่น้อย เคยดุด่านักศึกษาหญิง จนเธอร้องไห้ต่อหน้าอาจารย์หลาย ๆ ท่าน เพียงเพราะรายงานของเธอมีคำผิดเล็กน้อยเท่านั้น คนรอบข้างยกย่องเขาในฐานะ มันสมองของประเทศ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง หัวใจที่ขาดเมตตาของเขา วันหนึ่ง ดรวิเศษ ได้ไปบรรยายธรรมะเชิงวิชาการที่วัดแห่งหนึ่ง ตามคำเชิญของพระอาจารย์ผู้ใหญ่ที่เป็นญาติกับเขา หลังบรรยายเสร็จ เด็กวัดตัวผอมๆคนหนึ่งชื่ออั๋น ยกมือถามว่า ท่านด็อกเตอร์ครับ ความรู้ช่วยให้คนมีความสุขได้จริงหรือ ถ้าใจเขายังโกรธ เกลียด และดูถูกคนอื่นอยู่ เป็นคำถามที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจถาม แต่ลึกซึ้งและแทงใจดำด็อกเตอร์วิเศษเข้าอย่างจัง ทุกสายตาหันมามองเขา เด็กวัดตัวเล็กๆ กลับตั้งคำถามที่เขาไม่สามารถตอบได้ในทันที เขายิ้มแห้งๆ แล้วตอบเบาๆว่า เป็นคำถามที่ดีมาก เอาไว้ให้ครูคิดก่อนนะ
หลายเดือนต่อมา ดรวิเศษขับรถหรูขึ้นเขาคนเดียว เพื่อไปวิจัยเรื่องปัญหาชุมชน แต่ขากลับเขาได้ประสบอุบัติเหตุ รถลื่นตกข้างทาง เขาได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส มือถือของไม่มีสัญญาณ คือไม่สามารถติดต่อให้ใครมาช่วยได้ มีชายชราชาวบ้านคนหนึ่งชื่อลุงคำกับเพื่อนบ้านอีกคน ผ่านมาพบเข้า จึงช่วยเขาออกจากรถ พาไปปฐมพยาบาลที่กระท่อมเล็กๆ ดรวิเศษรู้สึกอึดอัด เพราะกระท่อมของลุงคำไม่มีข้าวของที่มีค่า และค่อนข้างจะสกปรก ลุงคำก็พูดสำเนียงบ้านๆ ไม่มีวุฒิการศึกษา ไม่มีความรู้เรื่องโลกภายนอก แต่ภายในใจกลับมีความเมตตา อ่อนโยน และไม่ตัดสินเขาแม้แต่น้อย เมื่อดรวิเศษเริ่มมีอาการดีขึ้น ลุงคำจึงได้พาดรวิเศษไปรักษาที่โรงพยาบาลในเมือง ระหว่างที่พักฟื้น ดรได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อหรูหรา เก็บผักในป่ามาทำอาหาร แบ่งข้าวให้สุนัขที่เลี้ยงไว้ กล่าวคำขอบคุณกับทุกสิ่ง และที่สำคัญ ลุงคำไม่เคยถามเขาเลยว่า เขาเป็นใคร มาจากไหน เรียนจบอะไรมา หรือทำงานอะไรที่ไหน
หลังจากหายดีแล้ว เขากลับมาสู่บ้านในเมือง ดรวิเศษเริ่มเปลี่ยนไป เขายังคงสอนหนังสือตามปกติ แต่ลดการตำหนิอาจารย์ เพื่อนร่วมงาน และนักศึกษา เขารับฟังคนอื่นมากขึ้น เขาเชิญชวนให้นักศึกษาลงพื้นที่ชุมชน ไม่ใช่เพื่อเก็บข้อมูลอย่างเดียว แต่เพื่อฟังเสียงของมนุษย์ที่ไม่มีตำแหน่งในสังคม แต่สิ่งที่เขาเปลี่ยนมากที่สุดคือ ยอมรับว่าตัวเองเคยเป็นคนที่มีจิตใจต่ำ แม้จะมีความรู้สูง เขากลับไปที่วัดและกล่าวขอโทษเด็กวัด อัน พร้อมตอบคำถามที่ค้างคาใจว่า ใช่ ความรู้ที่ไม่เชื่อมกับหัวใจ จะกลายเป็นอาวุธที่ทำร้ายคนอื่น โดยไม่รู้ตัว
ท้ายที่สุด ดรวิเศษเริ่มบรรยายในหัวข้อใหม่ๆ เช่น การศึกษากับความถ่อมตน ปริญญามิใช่เครื่องวัดคุณค่าคน ความรู้ไม่ใช่อำนาจ แต่คือโอกาสในการแบ่งปัน เขากลายเป็นคนที่มีอิทธิพลด้านจิตวิญญาณในวงการศึกษา ไม่ใช่เพราะเขารู้เยอะ แต่เพราะเขายอมรับว่าเคยหลงผิด และเลือกที่จะเปลี่ยนแปลง ในท้ายคำบรรยายเขามักพูดซ้ำๆอยู่เสมอว่า เราไม่ควรหยิ่งเพราะความรู้ แต่ควรถ่อมตนเพราะเรายังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมาก
เรื่องนี้คือเงาสะท้อนของสังคมปัจจุบัน ที่หลายคนอาจมีความรู้มาก มีวุฒิสูง แต่ขาดความเมตตา และขาดหัวใจที่อ่อนโยน ขาดความเข้าใจผู้อื่น และที่สำคัญคือ ขาดความคิด หากไม่รู้จักหยุดถามตนเองว่า ฉันมีความรู้เพื่ออะไร ฉันใช้มันเพื่อยกคนขึ้น หรือเหยียบคนลง บางที ความรู้ก็อาจกลายเป็นภาระของใจ มากกว่าจะเป็นปัญญาแท้ของชีวิต